มาจ้า เรามาชม ดอก วาสนานะคะ ตอนนี้บานนะคะ ตอน ค่ำๆอย่างนี้นะคะ มีผึ้งมีแมลงเยอะแยะนะคะ คือกลิ่นหอมมากนะคะ หอมมาก ก็คือตอนนี้คือตอนเย็นคือมัน มีดอกหอมนะคะ มีผึ้งเยอะเลยนะคะ ผึ้งเยอะเลยนะคะ ก็คือหอมมากนะคะ หอมมาก ก็คือความหอมของนางเนี่ยค่ะทำให้เราสดชื่นนะคะ ดูจากดอกของนางนะคะ คือนางสวยมาก สวยจริงๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆ ความฟินความหอมนะคะ ความฟินความหอมบอกเลยว่า หอมมากนะคะ ถ้าใครอยากได้อะไรก็ อธิษฐานเอานะคะ อธิษฐานเอาก็คือดอกหอมมากเลยนะคะ น้อง วาสนาของเรานะคะ น้องวาสนาของเรานะคะ ก็คือ คลิปแรก MADAME ก็ทำไปแล้วเนาะ ตอนที่ดอกยังไม่บาน คือตอนนี้ดอกบาน ดอกบาน หอมยั่วยวนนะคะ หอมยั่วยวน ทำให้เราหลงไหลในกลิ่นของนางได้เลยนะคะ มีผึ้งมีอะไรเยอะแยะนะคะ มีผึ้งมีอะไรเยอะแยะนะคะ ให้ดมใกล้ๆ ให้หอมใกล้ๆ ก็คือหอมมากนะคะ หอมยั่วยวน หอมแบบ ยั่วมากนะคะ หอมจริงๆนะคะ มีหลายช่อนะคะ ทั้งหมดมีประมาณ 4-5 ช่อเนาะ 4-5 ช่อ คือความหอมของนาง ทำให้เราแบบตอนกลางคืนเวลามีลมพัดอย่างนี้เนาะ ก็จะหอม หอมแบบยั่วๆนะคะ หอมแบบยั่วๆ หอมแบบยั่วยวนมาก ดูตรงนี้สิคะ ท่านผู้ชมดูตัวนี้สิคะ มีผึ้งเยอะมาก มีผึ้งเยอะมากนะคะ ดูใกล้ๆ ก็คือตอนนี้ผึ้งกำลังแบบ มาดูดเกสรความหอมของนางเนาะ นางหอมจริงๆ หอมมากนะคะ ตอนนอนนี้คือหอมหอมจริงนะคะ นี่ ยวนโฉมใกล้ๆความหอม หอมแบบหอมมากนะคะ หอมมาก หอมสุดๆนะคะ ใครอยากได้อะไรก็อธิษฐานเอาเนาะ อธิษฐานเอา นะคะ สาธุนะคะ ขอให้สมหวังทุกคนนะ ใครที่ดูคลิปMADAMEก็คือหอมจริงๆนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้ของMADAMEก็ขอให้สุขสมหวังทุกคนเนาะ มีโชคลาภวาสนา มีเงินมีทอง มีสุขภาพร่ำรวยเนาะ เงินงานเวลาสุขภาพมาด้วยกันทุกคนเนาะ รับกลิ่นหอมๆก็ยั่วยวนไปกับสายลมฝากถึง ทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามใหม่เนาะ อันนี้ MADAME ให้ดูตอนที่มีดอกบานออกมานะคะ ขอบคุณค่ะ